สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับไทยแลนด์แบ็คเที่ยวสุดขีดครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับผม เจริญกรุงนะครับ ไม่ใช่ห้างแต่เหมือนแบบทรงแบบเหมือนแบบเก็บประวัติศาสตร์เก็บเป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟ ชื่อศรีวิไลด้วยนะครับผม ในจุดถนนเจริญกรุงนี่เองครับเขตบางรักกรุงเทพนะครับ ก็ตอนนี้เขามีงานครับจัดตั้งแต่วันที่ 29 กันยายน จนถึง 6 พฤศจิกายนนะครับ เป็นงานเลยครับเหมือนกับย้อนรำลึกอดีตนะครับ 75 ปี เปิดตั้งแต่อะไรนะ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นปิดทุกวันจันทร์นะครับ ก็คือเหลือ เวลาไม่มากแล้วนะครับผม <laughs> ก็จะหมดแล้วนะครับ วันนี้ผมมาก็ 4 พฤศจิกายนแล้วนะครับ <coughs> น่ารักมากๆ มีน้องกบเคโรด้วยนะครับ นี่ครับเซ็นทรัลเมมโมรี่แบงค์ นะครับ นี่ครับมี ถุงแบบโหสมัยก่อนเลยนะครับเนี่ย แล้วก็เป็น ชาเป็นกาน้ำร้อนนะครับ แล้วก็นี่ครับบัตรของขวัญนี่โลโก้ยังเป็นแบบ แดงกับน้ำเงินอยู่เลยนะครับน่ะโอ้โห เก่าจริงๆนะครับ <coughs> โอเคลิปสติกด้วยนะครับ อันนี้ครับเหมือนจอยสติ๊ก Nintendo สมัยก่อนนะครับ มาด้วยนะครับ แล้วก็นี่ของเล่น <laughs> นี่กระเช้าน่ารักน่ารักแล้วก็มีเกมบอยด้วยนะครับ สนใจก็แวะเวียนมาได้นะครับ วันนี้ผมมาก็ 4 ใช่ไหมเหลือวันเสาร์ที่ 5 แล้วก็อาทิตย์ที่ 6 เหลือแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับจะหมดแล้วนะครับ พอเข้า 7 พฤศจิกายนปุ๊บไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่ 2 ของเซ็นทรัลเจริญกรุงครับ